เคมาเริ่มกันใหม่
กลับมาพบกันใหม่ฮะ เมื่อกี้มี
<laughs> มีเหตุการณ์ที่ไม่เออใช่
เหตุ สุดวิสัยนิดน้อยฮะ
ยังไงครับคู่นี้ตกลงต้อง
ครับ
ควักตังค์
ต้องเคลียร์กันยาวนะฮะ
ต้องควักตังค์
เพราะตังไปสองพันแล้ว
แบบ ดูกล้องอะไรอย่างเงี้ยโอ้เจ๊เราไม่ยอมนะครับ
อ๋อ ไม่ยอมนะครับไม่ยอมโอ้ยเรียกสมาคมมาแล้วฮะ
<laughs> ไม่ยอม
ใส่แว่น
ขึ้นมาได้ไงเจ็ดคะแนน
มาครับ
ขึ้นมาได้ไงครับ
มาครับ มาฮะ โห
คู่นี้ก็ดราม่าไม่แพ้คู่ผมเหมือนกันนะครับ
เออ สัมภาษณ์แล้วเทือนจริงๆรอเล่นนะฮะท่านผู้ฟัง
ไม่เถื่อนอย่างนั้น
แล้วเดือนยังมีกติกานะครับ
ยังไงครับ
มันเตะเตะไม่ได้ก็คืนไม่ได้นะฮะ
คุยกับคุณแม่คนสวยนะครับ
นะครับ นะครับ กล้องไม่มองไม่ชัดครับเอากล้องแม่แล้วครับ ตอนนี้ ครับ
กล้องเราไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้อัดเมื่อกี้
ของเราถ่ายทีนี้ย้อนดูได้ ตั้งแต่แรกอ่ะ
ไป ไป ไปถ่ายมา เอาละครับ แหมเราก็ลืมบรรยายให้ละเอียดกว่านี้นะ เมื่อกี้เราก็ลืมนะครับถ่ายให้มันบรรยายให้มันชัดๆหน่อยนะฮะมาเรื่องมันจะได้เคลียร์ให้จบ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 ไป
ตกลงนี่จ่ายตังค์จริงวะเนี่ยครับ
เอาละครับสามพันเทคโดเราดังอีกครั้งนะฮะ
อ่า ยังไงครับ
ยังไงงงเลยอ่ะ
พูดไม่ออก
งง นะ
เออโอ้
เออ เออ
เล่นมุกกันไปขำๆนะครับ
อย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียด
อย่าเครียดอย่าเครียด
นะครับ ตังกลับมาแล้วผลสรุปว่าเขาเอาไปพันหนึ่ง รอเล่นครับท่านผู้ฟัง นะครับ คอยให้กำลังใจ
ตกลง คนชมนี่โอ้โหเป็นร้อยครับร้อยโอ้โห
ตกลง ทีมเรามีแค่ยี่สิบคนเองครับที่เหลือนอกคนนอก
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย อื ม อ่านี่เหมือน
นะครับตอนนี้กำลังเคลียร์ยังไม่ลงตัวนะฮะ ศูนย์ศูนย์ไม่ ครับผม
ของผม
ของมิซูล่ะเพิ่งอัดเมื่อกี้
ของมิซูไปนู่น
มาครับ ไม่ได้สรุปแล้ว เอานะครับ
ไปเอาโทรศัพท์มาเร็วไปเอาโทรศัพท์มา
ท่านประธานสมาคม
ไปเอาโทรศัพท์มิซูมาเร็ว
ท่านประธานสมาคม เออขึ้นกันไปแล้วมิซู
เอาใหม่ครับเอาใหม่
มิซูทำไงครับโอ้ โอ้ โอ้ ยันล้มไปแล้วล้มไปแล้วนะฮะ
เอาถ่ายต่อถ่ายต่อ
ล้มไปเลยถ่ายต่อนะครับ เอามาจับกล้องกันอยู่นะตอนนี้จะกออยู่เจ็ดหนึ่งเหมือนเดิม มาครับ มาครับต่อไปลงมาปุ้งปุ้งมิโซไม่นะครับ นะครับ
ตอนนี้จะเล่นออกแล้วครับ
อันนี้เถียงไม่ได้ฮะอันนี้เถียงไม่ได้
อันนี้อันนี้เราเราไม่เถียงอันนี้
อันนี้ไม่เถียงเถียงอันนี้ไม่เถียงครับอันนี้ไม่เถียง
หนึ่งแล้วนะครับ
อันนี้โดนเต็มๆฮะ โซจะไหวไหมเอากองเชียร์นั่งเงียบทำไม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
เฮฮาอยู่สองคนเนี่ยนะ
ถ้ามี ปลาปิก้า
อ้าว
ดูนั่นมันเบะปากใส่ทีมเรา
อ่าเกี่ยวกันนะครับเกี่ยวกันว่า
กูเห็นแล้วมันเบะปาก
เออ
ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นมุกครับ
เสื้อสูทดำเลย
อย่าเครียด
เสื้อสูทเสื้อสีดำมันเบะปากใส่กูอย่างเงี้ย แล้วค้านก็ชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ย โตเลย
มาแล้วครับกลับเข้าสู่ โค้ชเหมือนเดิม
อ๋อพี่ซูบอกว่าให้ค้านกูเห็นไหมค้าน
นะครับ อ่าครับ ตอนนี้เป็นช่วงพักครึ่งเวลาสุดท้ายนะฮะ
อย่างนี้แหละครับ คู่แบบ คู่แบบ ยังไงอะคู่
ครับ
ชิงกันแบบตลอดอะไรก็มันก็โอ้โห
ครับผมไม่น่าเลยนะ เรากลับมาตามเป็นแปดต่อห้านะครับแปดต่อห้า
ยกสอง
ขึ้นมา ยกสอง
ตอนนี้แปดต่อห้าครับแปดต่อห้า
มาครับตูมเฉียงไม่ออกครับลูกนี้ เขาไม่ให้นะครับ
เลยน้องหนักเลย
ไม่ให้แต้ม
ระวังลูกระวัง
เออ ไอ้น้องตัวตัว มันต้องเป็นอย่างนี้สิครับ มันต้องเป็นอย่างนี้สิครับ โดนไหมโดนไหม
ห้ามพลาดครับช็อตเด็ดไม่รู้เมื่อกี้ผมถ่าย
โดนไหม โดนไหมครับ เมื่อกี้ให้ไหม ให้ไหม ให้ไม่ให้ครับแล้วก็แปดห้าแปดห้า ครับกรรมการลงตัวกันอยู่
ถ้าเราได้มาครับแปดแปดมันละทีนี้
อะไรขึ้น
ครับผม มาครับ
เป็นอะไรเป็นอะไร
แม่เบาๆ นะครับ
ใจเย็นลูกใจเย็น
เอ้ครับใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร
ดูครับคู่นี้เจอที่ไหนก็ดราม่าที่นั่นแหละครับ
เออเดี๋ยวไปบู๊หน่อยรอบหนึ่ง
อืมอุ้ยโทรศัพท์เข้า
แปดเท่า
พอโทรมา อ่ะรับสักนิดฮัลโหลพ่อ แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมิซูพี่มิซูเตะอยู่ดูพี่มิซูก่อน
ลูกตั้งสมาธิลูก
เออ มานะครับกลับเข้าสู่สนาม ครับแปดต่อแปดแล้วนะครับแปดต่อแปดนะคู่นี้มันจริงๆนะครับ
มันครับเกมมันพลิกได้เอ้ยไม่เป็นไร
อ่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเออจะชกชกไม่ได้ชกไม่ได้เอาได้แต้มนำอยู่เก้าต่อแปดเก้าต่อแปดเก้าต่อแปด
โอ้ยไปไป เฮ้ยเห็นทีเดียวแต้มขึ้นสองเลย
แม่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 ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
เตะทีเดียวแต้ม
ใจเย็นเราให้เป็น
ไปได้ไง
ตรงๆเลยลองตัวคะแนนไม่ขึ้น
อ๋อ คู่นี้มันจริงๆอะ มันมากฮะสิบต่อแปดนะฮะตอนนี้เขานำอยู่สิบต่อแปด จะแก้เกมยังไงฮะ
แม่ถ่ายไว้เดี๋ยวได้ทีไปไปเจอกันอีก
มาแล้วครับ โอ้ย ตากล้องมือเริ่มสั่นแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ต้องรีบฮะคู่นี้ เราเล่นตามกติกาฮะ ทวงได้เราคือทวงทวงไม่ได้เราก็ทวงนะฮะ ไม่ฮาเลย กลับมา เบอร์ไปหนึ่งแต้มเป็นสิบต่อเก้าครับมิตซู
มีคนโทรมาแม่ ปักโทรมีคนโทรมา
เออ เออเออ มันต้องเป็นอย่างนี้ครับสิบเอ็ดต่อสิบสองสิบเอ็ดสิบสองครับ สั่งพิซซ่าครับ สิบเอ็ดสิบสองครับสกอร์
ใจเย็นลูก
โอ้
อากลับเข้าหาโค้ชนะครับ
เมื่อกี้โอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้
ดู
กล้อง
ช็อตเด็ดเปล่าครับเมื่อกี้ดูช็อตเด็ดเปล่า
กล้องแทบ อ่ากล้องนั้นจับจับไม่ทันเลยนะฮะเมื่อกี้
จับไม่ทันเลยครับไอโฟนห้า
โอ้โห
จับไม่ทัน
เร็วมากเลยฮะ
ไอโฟน ห้า จับไม่ทันนะครับ
เอาละครับ ซูมได้ไหมอะ
แล้วไม่ได้ซูมไม่ได้
ซูมไม่ได้ว้ายตายแล้ว
เอาแล้วเครื่องนั้นเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย
เครื่องนี้
มันมากครับ
โอ้โห สี่ เอส ของผมเอง
สุดยอดนะฮะ โค้ช โค้ชโค้ชเขาที่ประท้วงครับไม่โดนหน้า
โดนหน้ามิโซโดนหน้า
ผมก็เพลินนะครับ มัวแต่ดู
เอาละครับมัวแต่ดูอยู่แล้วไม่ได้จับกล้องเลยฮะ
มัวแต่ดูคน กล้องเลย
โอ้โหมันจริงๆอะ
มัน
คู่อย่างนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ โอ้โหนานๆได้เห็นทีนี้เป็นบุญตา
ใช่ เอาครับ
ครับเอามาเข้าสู่สนามนะฮะกรรมการกำลังตัวกันตัวกันอยู่
คู่นี้นี่โหเครียดกันมากนะครับ
ยิงแต่ก็ติ๊กจริงแม่งให้เลย
อ้าวแม่
ตอนนี้ซูซี่ของเรานำอยู่หนึ่งแต้ม
สุดที่อ่าครับนำอยู่หนึ่งแต้ม
เอาครับ
อ่าครับเขาประท้วงกันนะฮะ
นี่คือคุณแม่นะครับ
อ่า ให้กำลังใจนะคุณแม่มาให้กำลังใจนะมาให้กำลังใจกำลังใจลูกชายนะฮะ อ่าครับ ไปตายแล้วเราโดนลดแต้ม
แต้ม
ทันแล้วล่ะ ขึ้นหัวไปเลยมิสเตอร์ นะครับ
เอาละครับ
บูมเอาแล้วสกอร์ขึ้นมาอีกแต้มเดียวมิสเตอร์ตามทันแล้ว
เอาละครับ
โอ้ยเจ็บสะโพกไว้ก่อน
ยังโกนครับตัดไปเลยเตะต่ำอย่างเงี้ย
อ้าว
ไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ
เซนโกนะครับ สกอร์ที่สิบเอ็ดต่อสิบ เห็นไหมครับสิบเอ็ดต่อสิบตอนนี้เวเอายาไปฉีดให้อยู่นะฮะ
นวดหน่อยครับ
เอาละครับมิโซ จะไหวไหม เอาละครับจะสู้สู้ไม่สู้ นะฮะ นะครับย้อนกลับมาแล้ว โซเตรียมพร้อม พร้อม โอ้ นั่นแหละครับใช่เลยครับใช่โอ้แต่แต่ใจครับจะมุมสูงฮะตอนนี้เขานำเป็นสิบสองต่อหนึ่ง
โอ้ยไฟยังวะ
มาแล้วครับ
แดดหกห้า พี่โตปิดปากเลยลูก
โอ้ยช่วงแรกครับมิโซตามอยู่หนึ่งแต้มครับสิบสามต่อสิบสอง
เราจะเสียเปรียบ
อ่าครับสิบเสียเปรียบเล็กน้อยนะฮะแต้มเดียว ไม่นานหรอกครับน่าจะได้นะฮะ โอ้ แหมจะให้จันโจอยู่ยังเลยจะได้ดูกันให้เต็มตาจันโจกลับไปแล้ววันนี้ <coughs> กรรมการบังนะฮะ ใช่จากมุมสูงครับมือผมเริ่มสั่นแล้วดูจะมือสั่นเลย อ่าครับกลับมา
วันเอาไว้เลย
โอ้ อันนี้ไม่ไม่ได้นะครับเราเกินไป นะฮะ
โดนหักพี่แบงค์โดนหัก
เร็วมากครับ ครับโป้ ไม่โดน แล้วจะทำยังไงล่ะครับตอนนี้ เออ
หลบหัวครับ
สกอร์นี้ สิบสามต่อสิบสองเหมือนเดิมนะสกอร์ โซ่ทำไงครับ
ขอเลยครับขอมุมหน่อย
นะฮะ เรามาดูให้จะจะชัดชัดเจนนะฮะ
ทางนู้นกรรมการบังนะครับ
อ่าครับ ได้มุมกล้องเลย มาแล้วครับ มาต่อนะฮะ เออ ไม่ได้เป็นแต้มนะฮะฝ่ายนู้นเจ็บอยู่นะครับ
ลงไทยหายไปเลย
โอ้
โดนมาหำน้อยไปเต็ม
ผมรับผมรู้สภาพนี้ดีครับผมเคยโดนมันบ่อย
ๆอ่าครับวันนี้ผมเพิ่งโดนมันหมาดๆนะฮะสภาพนี้ เจ็บปวดล้นล้าวนะฮะ เอาละครับ เอาดูต่อโอ้ ไม่นะมิโซนำไปสิบสี่ต่อสิบสอง ยกสุดท้ายแล้วด้วย เช็คเช็คตอนนี้เช็คได้เลยโอ้ ถีบไปแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้คุณนี้ดูเดือดครับ ท่านประธานประท้วงกันใหญ่ครับประท้วง ประท้วงนะครับ
แบตหมดแล้วครับ
อืมเซ็งจริงๆนะฮะเครื่องนี้แบตหมดน็อกเอาท์ไปแล้ว
ยังยัง
อย่างเครื่องนี้ยังได้ต่อนะฮะ
ดูเครื่องนี้ครับ
โอ้โห
แบตหมดกิ้วกิ้ว
ทำไงบอกพี่ซูว่า
เยี่ยว
ครึ่งเชนโก
ว้าย
ครึ่งเชนโกครึ่งเชนโก
โซ่โซ่ฮะ
แม่แบตหมด
แบตหมดไปแล้วเครื่องหนึ่ง อันนี้อันนี้ถ่ายตั้งแต่เกือบต้นนะฮะ เอาคุณมาช่วยคุณผมพลาดเลยครับผมพอแห้งแล้ว
โอ้มีที่ไหนครับ เกมเดียว จะยี่สิบนาทีแล้วครับจะยี่สิบนาทีแล้วโอ้โห
เล่นไปครึ่งชั่วโมงโอ้โห ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฮะ
อ้าวกองเชียร์ครับกองเชียร์
กองเชียร์แต่กองเชียร์นะดูนะครับโอ้โหสัมผัสได้ก็ดู เฮ้ กลับดูที่สนามเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ไปลงกันไปไปลงกันมา ลงกันไปไปลงกันมา อ่ะครับสิบหกนาทีสุดท้ายเช็คเช็คเช็ค หัวไปเลย เช็ดหัวสักทีให้ดูสักที เร็ว เป็นโซ เป็นโซ เออเป็นโซ ไม่เป็นไรนะฮะ การแข่งขันการแข่งขันย่อมมีแพ้มีชนะมีอภัยนะฮะมิซูคันนี้แพ้ไปหน่อยหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไรโอกาสหน้ามีใหม่ฮะ
ลาครับลายังครับลายัง
นะครับ ลากันลาเลยครับ
โอกาสหน้าเจอใหม่ครับ
เออบ๊ายบาย